สวัสดีครับ อยู่กับผม Taeshotsfilm นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล้อง Olympus OM ทู นะครับ เป็นกล้อง เอส แอล อาร์ นะครับ กล้องตัวนี้เดี๋ยวผมจะแถมฝาปิดเลนส์ไปด้วยนะครับ สำหรับกล้องตัวนี้จะผมจะมาพร้อมกับเลนส์ขนาด ห้าสิบ นะครับ เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ เดี๋ยวจะทำการ test ระบบนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพรอบๆก่อน สภาพกล้องโดยรวมยังถือว่าใหม่อยู่นะครับ อาจมีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ในส่วนของตัวกล้องนะครับ ระบบของตัวกล้องเนี่ยจะสามารถปรับได้สองโหมดนะครับ ก็คือโหมด auto และโหมด manual นะครับ ในโหมดในส่วนของโหมดของ auto นะครับเรามีหน้าที่ปรับแค่รูรับแสงเองนะครับ แล้วกล้องจะ auto ในเรื่อง speed shutter ให้นะครับ ในส่วนของโหมด manual เราก็จะปรับได้ทั้ง speed shutter นะครับ แล้วก็รูรับแสงนะครับ โดยในช่องมองภาพจะมีเข็มวัดแสงคอยบอกให้อยู่นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ของตัวกล้องนะครับ ตัวนี้จะใช้ถ่านขนาด แอล อาร์ สี่สิบสี่ นะครับ สองก้อนนะครับ ใส่บริเวณด้านล่างของกล้องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ในส่วนของ Speed Shutter นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจาก Shutter B นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของ Shutter B นะครับ นี่นะครับ ผมกดค้างอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Speed Shutter ที่เริ่มที่หนึ่งนะครับหนึ่งนะครับ มาที่สอง สี่ แปด สิบห้านะครับ สามสิบ หกสิบนะครับ ร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อยนะครับ แล้วก็สูงสุดที่ หนึ่งพัน นะครับ ก็ลั่นได้ทุก speed นะครับ ในส่วนของการปรับ ไอ เอส โอ ของกล้องนะครับ จะปรับตรงนี้นะครับ ตรง เอ เอส เอ นะครับ เราดึงมันขึ้นหน่อยนึงนะครับ แล้วเราก็หมุนนะครับ ไปให้ตาม ไอ เอส โอ ที่เราใช้ให้ตรงกับเบอร์ฟิล์มนะครับ ในส่วนของ อ่า เมื่อกี้ผมลืมในส่วนของปุ่มเช็คแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ดันสวิตช์นะครับ ขึ้นมาให้สุดนะครับ นี่ครับ ไฟแดงขึ้นก็คือไฟเข้านะครับ ก็ การทำงานของกล้องก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการเปิดฝาหลังนะครับ ก็เปิดเหมือนกล้องฟิล์มทั่วไปนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างในก็คือสะอาดม่านไม่ยับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Olympus OM ทู นะครับ